NMAX เราอะ Max เอาเรื่อง สีใหม่ สวยบาดใจ เท่ Star Blue ตัวตึงยืนหนึ่ง NMAX เลยดิ
โจรมารยาทงามครับแอบย่องขโมยข้าวเปลือก พฤติกรรมสุดใจเย็นเปิดรั้วเข้าไปก่อเหตุ และปิดรั้วบ้านไว้ตามเดิม ทั้งนี้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งครับได้โพสต์ข้อความเตือนภัยลักข้าวเปลือก แจ้งเหตุลักทรัพย์ข้าวเปลือก 15 ถุงเหตุเกิดที่หมู่ 9 ตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา เวลาประมาณ 10 นาฬิกา คนร้ายไม่ทราบเป็นใครครับ มียานพาหนะที่ใช้เป็นรถกระบะแคบยี่ห้อโตโยต้าสีบรอนซ์เงิน ไม่ทราบหมายเลขทะเบียน มีตำหนิมีรอยบุบทางด้านหน้าซ้ายขับขี่ไปทางอำเภอชนแดนลักษณะตามภาพวงจรปิด ซึ่งหากผู้ใดรู้จักหรือพบเห็นให้แจ้งเบาะแสได้ที่โรงพักวังโป่ง โทรศัพท์ 056-923-695 โดยที่ในคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดของอบต.ซับเปิบ สามารถจับภาพของนาทีคนร้าย ใช้ยานพาหนะเป็นรถยนต์กระบะด้านหลังใส่ถุงปุ๋ยบรรทุกข้าวเปลือกเต็มคัน ขับผ่านกล้องไปตามถนนสายวังโป่งซับเปิบ มุ่งหน้าไปทางอำเภอชนแดน เหตุเกิดช่วงเวลาประมาณ 10:19 น.ของวันที่ 9 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งหลังเกิดเหตุผู้เสียหายเดินทางไปแจ้งความไว้ที่โรงพักวังโป่ง ต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบกับนางสมพงษ์ลีเจ้ยวาระอายุ 56 ปีกับนายขนูลีเจ้ยวาระอายุ 53 ปีสองสามีภรรยา ซึ่งอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 7 บ้านคลองน้ำคันหมู่ 9 ตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ได้พาผู้สื่อข่าวไปดูจุดเกิดเหตุ ซึ่งเก็บข้าวเปลือกเอาไว้ข้างบ้าน พร้อมกับบอกว่าที่ผ่านมาหลังเสร็จสิ้นฤดูการทำนา ตนเองก็จะนำข้าวเปลือกทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียว มาตั้งเรียงกันเป็นแถวเพื่อเก็บเอาไว้กินและทำพันธุ์ข้าวรอบต่อไป โดยมีเพียงหลังคาไว้กันแดดกันฝนเท่านั้น ซึ่งด้านข้างได้ปล่อยโล่งเอาไว้ แล้วก็เก็บไว้อย่างนี้มานานหลายปี ไม่มีเหตุการณ์ลักขโมยอะไรเกิดขึ้นเลยกระทั่งเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาตนเองกับสามีออกไปทำธุระข้างนอกที่บ้านยายก่อนออกไปใช้ไม้ไผ่กั้นประตูรั้วไว้หน้าบ้าน จนกระทั่งช่วงเย็นประมาณ 4 โมงเย็นเดินทางกลับ และไปที่เก็บข้าวเปลือกก็ต้องรู้สึกแปลกใจทันทีเมื่อพบว่ากองข้าวเปลือกบางส่วนได้หายไปจึงพากันตรวจสอบพบถูกโจรแสบเข้ามายกข้าวเปลือกหายไปทั้งหมด 15 ถุงปุ๋ย แยกเป็นข้าวเจ้า 4 ถุงปุ๋ยและข้าวเหนียวอีก 11 ถุงปุ๋ย รวมมูลค่าความเสียหายนับหมื่นบาทครับจึงรีบเดินทางไปแจ้งกับกำนันและพากันไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่อบต.ซับเปิบพบกับรถต้องสงสัยเป็นรถกระบะแคบยี่ห้อโตโยต้าสีบรอนซ์เงินไม่ทราบหมายเลขทะเบียนมีตำหนิรอยบุบทางด้านหน้าซ้ายขับผ่านถนนสายวังโป่งซับเปิบมุ่งหน้าไปทางอำเภอชนแดนหลบหนีลอยนวลดังนั้นตนจึงอยากวอนพลเมืองดีหรือผู้ที่พบเห็นรถต้องสงสัยคันดังกล่าวให้แจ้งเบาะแสมาได้ที่โรงพักวังโป่งโทรศัพท์ 523 695 ได้ตลอดเวลา หลังเกิดเหตุนางสมพงษ์บอกว่ารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเพราะข้าวเปลือกที่หายไปนั้นตั้งใจเก็บเอาไว้กินและนำไปทำพันธุ์ข้าวปลูกกว่าที่จะทำนาได้ผลผลิตก็ลำบากมากพอแล้วยังมาถูกโจรแสบขโมยข้าวเปลือกซ้ำเติมอีกแถมพฤติกรรมของคนร้ายนั้นถือว่าลงมืออย่างไม่เกรงกลัวมีการเปิดรั้วไม้ไผ่นำรถยนต์กระบะเข้ามาจอดใส่ข้าวอย่างใจเย็นและหลังเกิดเหตุก็ยังมีน้ำใจครับช่วยปิดรั้วให้ไว้ตามเดิมอีกสร้างความเจ็บช้ำระทมใจกับครอบครัวเป็นอย่างมากถ้าไม่มีกินก็มาขอกินกันดีๆก็ได้มาก่อเหตุขโมยแบบนี้ก็ขอสาปแช่งอย่าให้มีกินมีอยากหากินไม่ขึ้นอีกต่อไปเลยอย่างไรก็ตามหลังเกิดเหตุสองสามีภรรยานำไม้ไผ่มาตีกั้นรอบด้านเพื่อป้องกันไม่ให้โจรแสบย้อนกลับมาขโมยข้าวเปลือกซ้ำอีกเพราะจุดเกิดเหตุนั้นค่อนข้างจะตั้งห่างจากบ้านเรือนของคนอื่นๆทำให้ไม่มีใครพบเห็น